เดินธรรมค่ะ ขอกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ ที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ ขอกราบครูรุทุกท่านนะคะ แล้วก็จิตอาสาทุกท่านนะคะ พี่สาวป่วยเพิ่งเป็นเบาหวานความดันไขมัน เส้นเลือดตีบ แล้วก็เป็นไตระยะ5แต่ตอนนี้ฟอกแล้วเพิ่งฟอกได้2 หนเพิ่งแล้วก็น้ำท่วมปอดเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมา จ้ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังพักรักษาตัวเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานเนี่ยแล้วเราจะปฏิบัติตัวยังไงล่ะคะ ที่ว่าเรา ฟอกไตแล้วเนี่ยแหละค่ะ
โอ้เป็นโรค
แล้วก็ฉี่ไม่ออกเลย
เป็น เออ ผมว่าดีนะครับนี่ได้ก็ได้เป็นหลายโรคครับพอดี
<laughs>
เราก็ได้รู้เลยครับว่า เออดีนะโรคนั้นโรคนี้เราก็สามารถสะสมมาได้ตั้งเยอะตั้งแยะเลย ทีนี้เราก็จะได้ประโยชน์นะครับ
จ้ะ
ว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับสงสัยเป็นคนจังหวัดสุพรรณใช่ไหมครับผมดูสำเนียง
จ้ะ นครปฐม
เอานครปฐม
แต่ จ้ะแต่เคยไปเข้าค่ายที่สวนป่านาบุญข้าวสวนป่านาบุญเก้าตอนแรกก็ว่าจะไปวันที่20นี้อีกรอบหนึ่งทีนี้ยังไปอยู่โรงพยาบาลอยู่ก็เลยยังไม่ได้ไป
เรื่องของโรคไตด้วยต้องอย่างนี้ต้องขอเชิญพี่กุ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ พี่กุ้งเป็นพยาบาลวิชาชีพเกี่ยวกับโรคไตโดยตรงนะครับ
เจริญธรรมค่ะเจริญธรรมค่ะคุณดาเหรอคะ
จ้า เจริญธรรมค่ะพี่กุ้ง
คุณดา ขออภั
ที่
ย
ที่สวนป่านาบุญเก้าเขาก็บอกว่าพี่กุ้งเกี่ยวกับเรื่องโรคไตนี่แหละเขาจะให้คำตอบได้แล้วก็จะขอเบอร์โทรด้วยเพื่อเป็นอะไรจะได้ติดต่อได้
อ๋อได้ค่ะได้เดี๋ยวเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้เข้าห้องน้ำออกมาก็ได้ยินเสียงโรคไต
จ้า
<laughs> ได้ยินไตอย่างเดียวมีเบาหวานความดันแล้วก็มีอะไรนะคะไขมันหัวใจใช่ไหม
จ้า
เบาหวานความดันไขมันคือศูนย์
จ้า
<laughs> เป็นเพื่อนกันนะคะพี่
แล้วก็ เยอะแยะหมด
ศูนย์
เป็น
เลยอ่ะ
ผู้รับ เป็นผู้รับเหมา
ใช่แล้วค่ะแล้วก็วันที่11เนี่ย ตอนแรกก็ว่าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วไปทำบุญนะแต่ทีนี้พี่สาวน้ำท่วมปอดก่อนก็เลยต้องไปนอนโรงพยาบาลเพิ่งจะออกมาเมื่อวานตอนบ่าย
ค่ะ
จ้ะ
คือ ตอนนี้ฟอกไตอยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะเพิ่งจะฟอกได้2 หน
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะจากประวัติเมื่อกี้ที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมัน
จ้ะ
โรคเหล่านี้ค่ะเป็นสาเหตุทำให้ไตวาย
จ้ะ อ๋ออ๋
เหตุผลเพราะว่าอย่างเบาหวานเนี่ย
จ้ะ
น้ำตาลเลือดจะมาก ตัวน้ำตาลนี่จะเป็นตัวที่ทำร้ายหลอดเลือด ซึ่งไต
อ๋อจ้ะ
จะมีหลอดเลือดเล็กๆๆๆๆฝอยๆเยอะแยะมากมายเลย
จ้ะ
เพราะฉะนั้นหลอดเลือดมีอยู่ตรงไหน หลอดเลือดตรงนั้นจะถูกทำลายรวมทั้งหลอดเลือดบริเวณไตนะคะ
จ้ะ อ๋อ
เสร็จทีนี้ความดันก็เช่นกันค่ะความดันเนี่ยเกิดจาก
จ้ะ
ความแรงดันในเลือดสูงพอแรงดันในเลือดสูง ในไตก็มีเนื่องจากมีหลอดเลือดเขาก็จะไปทำให้เลือดในไตถูกทำลายอีกเช่นกัน
จ้ะ อ๋อ
แต่ทีนี้
เหรอ
ให้ประวัติว่าฟอกเลือดมาแล้ว2 ครั้งใช่ไหมคะ
จ้ะสองหน แล้วก็วันอังคารเนี่ยเขาให้ไปทำอีก
ค่ะ การ ฟอกเลือด ปกติค่ะปกติการฟอกเลือดหมอไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะจับฟอกเลือดได้ง่ายๆนะคะจะต้องมีอาการทางคลินิกค่ะ
จ้ะ
อาการทางคลินิกอันหนึ่งที่อย่างเมื่อกี้คุณอาบอกว่ามีปัญหาก็คือน้ำท่วมปอดค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพิ่งจะเป็นครั้งแรก
ก่อนหน้านี้บวมใช่ไหมคะ
จ้ะเพิ่งจะเป็นครั้งแรกเลยล่ะค่ะ
ก่อนหน้า ท่านจะบวม ตอนก่อนหน้านี้ท่านจะบวมใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
คือลักษณะที่น้ำจะท่วมปอดตอนแรกๆอ่ะเขาก็จะบวมก่อนค่ะ
จ้ะ
บริเวณขา
จ้ะ
แขนมือทั้งสองข้างหน้า
จ้ะ
หลังนะคะคือนึกถึงน้ำเวลาน้ำท่วมอะค่ะน้ำจะค่อยๆท้นค่อยๆท้นค่อยๆท้นไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บเขาจะท่วมปอดทีเดียวไม่ใช่นะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เขาจะค่อยๆท้นค่อยๆท้นจนกระทั่งสุดท้ายคือน้ำท่วมปอดนั่นคือน้ำไม่รู้จะไปไหนแล้วเขาก็เลยมาที่ปอด
อ๋อ
การที่น้ำท่วมปอดแปลว่าปอดหัวใจ แย่แล้วถ้าหากว่า
อ๋อ
หมอไม่ช่วยด้วยการฟอกเลือดจะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้
อ๋อ
คือเป็นอาการสุดท้ายเรียกว่าเป็นอาการที่วิกฤตที่จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ซึ่งอันนี้หมอแผนปัจจุบันจะรักษาดูแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น
จ้ะ อืม จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากจะให้คุณอาทำใจเลยนะคะว่า
จ้ะ
การฟอกเลือดไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้าย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการช่วยวิกฤตด้วยโดยเฉพาะในอย่างเคสของคุณอาเนี่ยซึ่งเนื่องจากว่าจะมีโรคเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมัน
จ้ะ
คือถ้าหากเราไม่สามารถควบคุมโรคเหล่านี้ได้ ไงไปถูกทำร้ายอยู่ดี
จ้ะ
การที่เขาถูกทำร้ายวิธีที่จะช่วยเขาก็คือการฟอกเลือดทดแทน
อืม จ้ะ
การฟอกเลือดไม่ใช่เป็นการรักษาค่ะกรณีนี้
อืม จ้ะ
กรณีการฟอกเลือดเป็นการบำบัดทดแทนไตค่ะ
อ๋อบำบัดทดแทนไต
ใช่ค่ะคือเพราะฉะนั้นการบำบัดทดแทนเราจะ เราก็ฉะนั้นเราก็ต้องทดแทนไปทั้งตลอดชีวิตเลย
โอ้เหรอ
ค่ะรู้ไหมว่าเป็นโรคไตเนี่ยดีกว่าอะไรรู้ไหม
ดีกว่าอะไรล่ะคะ
ดีกว่าเป็นโรคมะเร็ง
อ๋อดีกว่าเหรอ
เพราะถ้าหากว่าเราช่วยร่างกายเราได้เนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะมีชีวิตเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตอะค่ะได้ใกล้เคียงกับคนปกติ
<laughs> จ้ะ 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 จ้ะ
เพียงแต่เราจะต้องมีภาระหน้าที่ในการที่ต้องรับผิดชอบในการฟอกไต ซึ่งตรงนี้ค่ะ
จ้ะ
เรียนตามตรงนะคะว่าไม่แน่ใจนะคะว่าจะสามารถหยุดฟอกเลือดได้ถึงแม้ว่าจะใช้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมด้วยเหตุผลที่ คุณอาเนี่ยมีหลายโรคนั่นแหละค่ะ
จ้ะ
นะคะ
อืมจ้ะจ้ะ
โดยปกติค่ะโดยปกติเนี่ยพอฟอกเลือดไม่เกิน2 เดือนถ้าหากว่าไตฟื้นนะคะยังมีโอกาสค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่เกิน2 เดือนถ้าหากว่าไตฟื้นก็สามารถที่จะหยุดฟอกเลือดได้
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
โดยเกณฑ์จะประมาณนั้นในช่วงนี้ค่ะคุณหมอท่านจะเช็คเลือดอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นคุณอาอาจจะมีความหวังตรงที่ว่าถ้าหากปฏิบัติยา9 เม็ดได้อย่างแข็งแรงขอเรียนย้ำนะว่า
จ้ะ
ปฏิบัติตามเทคนิค9ข้อยา9 เม็ดอย่างแข็งแรงไตก็จะมีโอกาสฟื้นภายใน2 เดือน
อ๋อ จ้ะจ้ะ
เหตุผล ค่ะเหตุผลเพราะยา9 เม็ด มันเป็นยาเป็นชนิดเดียวเลยนะที่หนึ่งเราจะไม่เอาพิษใหม่เข้า ในขณะเดียวเราจะเอาพิษเดิมออก
จ้ะ
นี่เป็นการช่วยหน้าที่ของไตหรือเรียกว่าเป็นการบำบัดทดแทนไตโดยธรรมชาติ
จ้ะ ค่ะอ๋อ ยาเก้าเม็ดเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะแต่ต้องมั่นคงแล้วก็มั่นเลยนะคะว่าแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะเนื่องจากว่าเรามาถึงระยะนี้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้อาเตรียมใจเลยนะคะว่าเราจะฟอกก็ได้ไม่ฟอกก็ได้
จ้ะ จ้ะ
นะคะเพราะว่าอย่างที่อาทราบอะค่ะตอนนี้ไตระยะสุดท้ายแล้ว
อืม ค่ะ
และ การฟอกเลือดของอาในณปัจจุบันนี้การฟอกเลือดไม่ใช่เป็นเรื่องที่เลวร้ายเราไม่อยาก
อ๋อ
ฟอกเลือดค่ะคุณหมอจริงๆคุณหมอแผนปัจจุบันท่านก็ไม่อยากจะฟอกหรอกค่ะ
จ้ะ
ถ้า ไม่มีภาวะวิกฤต
อื
ภาวะวิกฤตจะมีอยู่2อย่างของคนไข้ไตหนึ่งน้ำท่วมปอดอีกอันหนึ่งก็คือสลบหมดสติไปเลย
ม อ๋อค่ะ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 
เกิด จากสมองขาดออกซิเจนหรืออีกประการหนึ่งก็คือมีการคั่งของของเสียมาก จนกระทั่ง
อ๋อ
สลบไปเลยซึ่งถึงตอนนั้น
อาจ้ะ
คนไข้จะยิ่งแย่มากกว่านี้ค่ะอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจอะค่ะ
อ๋อ แต่ช่วงแรกๆที่ไปเข้าโรงพยาบาลก็ใส่ท่อช่วยหายใจ
นี่คุณ อ๋อใช่ไหมนั่นนะคะ
ใช่ค่ะอืม
แสดงว่าหมอท่านตัดสินใจถูกแล้วค่ะเพราะถ้าหากว่าไม่ใส่ท่อช่วยหายใจไม่ช่วยด้วยการฟอกเลือด
อืม
คุณอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
อันนี้ ติดเป็นอันนี้เป็นภาวะวิกฤตจริงๆค่ะคุณอาต้องยอมรับในกฎตรงนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ อ๋อต้องถ้าเกิดในวิกฤตอย่างนี้เราฟอกไตดีกว่าใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วถ้าหากว่าจะฟอกเลือด ให้ทำควบคู่ไปกับยา9 เม็ดได้เลย
ค่ะค่ะ
ให้ขัดกัน โดยเฉพาะอย่างเรื่องผักนะผักแผนปัจจุบันก็จะงดบรอกโคลีงดหน่อไม้งดกะหล่ำปลีคะน้า
จ้ะ อืม
ผักที่สีเขียวจัดๆซึ่งตรงกับแพทย์วิถีธรรมตรงที่ว่าผักที่มีสีเขียวจัดๆแข็งๆเหล่านั้นนะคะเป็นผักฤทธิ์ร้อน
จ้ะ อืม อ่าจ้ะ
ส่วนโรคไตอะค่ะส่วนใหญ่จะเกิดจากภาวะร้อนเกิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ท่านกินอาหารที่มีฤทธิ์เย็นอยู่แล้วเน้นนะคะให้กินอาหารที่มีฤทธิ์เย็น
จ้ะ จ้ะ
แล้วรวมถั่วด้วยค่ะถั่วนี่แนะนำถั่วเขียวนะคะถั่วขาวลูกเดือย
เอา เอาถั่วเขียวถั่วขาวลูกเดือย
ค่ะเน้นโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะอาจจะทานข้าวโพดได้แล้วในพืชคุณอาไม่ต้องกลัวเรื่องที่จะขาดน้ำตาลนะคะ
อ๋อ จ้ะ
เพราะในพืชผัก มีความหวานอยู่แล้วคุณอาลองสังเกตดูสิ
จ้ะ ค่ะ
นะคะ แล้วของหวานนี่ควรจะงดรวมทั้งผลไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อของหวานกับผลไม้ไม่สมควรกินตอนนี้
ใช่ค่ะถ้าหากว่ายังไม่ถึง2
จ้ะ
เดือนก็ไม่แน่นะคะถ้าหาก ปฏิบัติตัวโดยเฉพาะเรื่องอาหารรับประทานอาหารดีๆเนี่ย
จ้ะ
โอกาสที่ไม่ต้องฟอกเลือดต่อได้ค่ะ ก็มีค่ะถามว่ามีนะคะ
อืม จ้ะ
นะคะแล้วก็
จ้ะ
อย่างข้ออย่างอื่นก็เรื่องการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดค่ะคุณอาขาเรื่องเนื้อ
แล้วแล้วแล้ว คุณอาคะแล้ว แล้วแล้วพี่สาวก็บอกว่าเขาฉี่ไม่ออกเลยอะตอนเนี้ย อยู่อยู่
ฉี่ไม่ออกไม่ต้อง ตอนนี้ไม่ต้องกังวลเหตุผลเพราะว่าการฟอกเลือดจะมีกลไกในการ ทำงานอยู่2อย่าง
จ้ะ
หนึ่งเอาน้ำออกสองเอาของเสียที่อยู่ในร่างกายออกก็คือดึงพิษร้อนออกไงคะ
อืม
น้ำจะถูกดึงในขณะที่ฟอกเลือด
จ้ะ อ่า
สังเกตดูก่อนฟอกกับหลังฟอกน้ำหนักเป็นยังไงคะ
อ๋อถ้าเกิดหลังฟอกมันก็ยุบลงไปละค่ะ มันก็ผอมลง
ใช่ค่ะ
จ้ะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่
จ้ะ
บางคน
แล้ว
3-4 กิโล
ช่วงนี้พี่สาวเขายังไออยู่อ่ะ หมอเขาบอกว่ายังมีน้ำยังอยู่ในปอดบ้างอย่างเงี้ยนะ
ค่ะอาจจะมีข้างอยู่อีกไง
อ่า
ใช่ค่ะ อาจจะมีน้ำยังอยู่อีก
จ้ะ
ตรงนี้เดี๋ยวเขาถ้าหากว่าเราไม่ใส่เข้าไปเพิ่มมาก นะคะให้กินน้ำรวมทั้ง น้ำที่มาจากผัก เอาอย่างนี้แล้วกันนะคิดง่ายๆว่าน้ำหนักในแต่ละวันไม่ควรจะเกิน1
จ้ะ
กิโลค่ะ
อ๋อตอนนี้เมื่อเช้าชั่ง50 กิโล
พรุ่งนี้อย่าให้เกิน51
อ่าจ้ะ อ๋อแต่ละวันห้ามเกิน1
นะคะ
กิโล
ใช่ค่ะเพราะอาหารที่เรากินเข้าไป
ค่ะ
น้ำไม่ใช่ว่าจะมาจากน้ำดื่มอย่างเดียว
จ้ะ
แต่จะมาจากน้ำดื่มจากผักและผลไม้ด้วยแต่น้ำที่เราดื่มนะคะแน่นอนตามศาสตร์แพทย์วิถีธรรมก็คือต้องเป็นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ
อ่า จ้ะอ๋อตอนนี้กินตั้งแต่อยู่ลงกินรักปึกเกี่ยวกับแพทย์สมุนไพรเนี่ยมาทั้งหมดแล้ว8
นะคะ
เดือน9 เดือนที่ไม่ได้กินหมูนะคะกินสัตว์อะไรพวกเนี้ยไม่ได้กินเลยพี่สาวอะนะแล้วก็กินน้ำชีไปอยู่โรงพยาบาลก็แอบหม้ออะให้กินน้ำชีด้วยแล้วก็น้ำสกัดด้วยเอาไปรวมกันแล้วก็ให้เขากินน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าจ้ะแต่ตอนกลับมาถึงบ้านก็กินอย่างนี้อีกเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ฉี่เลย ค่ะ
จ้ะแต่ก็ไม่ฉี่
เดี๋ยวถ้าหากว่า ค่ะให้เวลาไตเขาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
จ้ะ
อาจ จะยังมีฉี่อยู่เพราะว่าค่าไตน่าจะยังอาจจะทำงานอยู่บ้างในส่วนหนึ่งแต่อาจจะน้อยลงน้อยลงอะค่ะแต่ตอนนี้ฉี่จะถูกขับออกทางขณะที่เราฟอกเลือดหมดเลย
จ้ะ อ๋อ เมื่อกี้ฉี่มาหน่อยหนึ่งมันเหมือนกับลักษณะที่ว่า เออฉี่ออกมีเลือดหน่อยๆแล้วก็สีข้นข้นข้นน่ะ
หยด
เออมันน้อยเดียวแหละ
อืมอืม
อาจารย์เออ
ค่ะ
ก็ยังสงสัยมันผิดธรรมชาติไปหรือเปล่าอย่างนี้ไง
ถ้าหากว่าฟอกเลือดจะไม่ผิดธรรมชาติค่ะ
อ๋อจ้ะ
ถ้าหากว่า ค่ะแล้วก็ถ้าเราจะแก้ไขนะเขาก็อาจจะให้ดื่มน้ำผสมผงถ่านคือน้ำสูตร3 พลังอะค่ะหรือว่า
อ๋อ อาจ้ะจ้ะสามพลังนะคะ
ก็ได้ เข้าใจ ค่ะเข้าใจใช่ไหมคะที่มีผงถ่านน้ำมันเขียว
ค่ะค่ะ ค่ะ
น่า ให้ดื่มน้ำผงถ่านด้วยก็ได้ค่ะจะช่วยให้ ในระบบทางเดินขับปัสสาวะดีขึ้นนะคะ
จ้ะ แล้วช่วงที่อยู่จ้ะ
แล้วก็เน้นนะ เน้นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ
อ่าค่ะค่ะ
เพื่อปรับสมดุล
แล้วน้ำยะนางอะไรพวกนั้นสดๆนี่เรากินได้ใช่ไหมคะหรือว่าเราจะเอาแบบสกัดล่ะคะ
สดๆได้ค่ะสดๆได้ยิ่งดีค่ะเพราะว่าก็จะมีพลังชีวิตที่กว่า
อ่าจ้ะจ้ะ จ้ะ
กัด
จ้ะอ๋อช่วงที่
จะดีกว่าสดชื่น
จ้ะ
เลย
จ้ะ ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยเขาไม่ถ่ายเลยอะคะแล้วก็ไปดีท็อกให้เขาวะนะไปดีท็อกให้เขาช่วงแรกเนี่ยสายอะไรมันจะระยงระยายหมดแต่ทีนี้ช่วงหลังๆแล้วมันก็จะน้อยลงสายอะนะเออแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาไม่ถ่ายแล้วก็พาไปดีท็อกพอพาไปดีท็อกรอบแรกอะเขาไม่ถ่ายเลยดูดหมดเลยนะน้ำอะนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วรอบที่สองตอนบ่ายๆก็พาไปดีท็อกอีกรอบหนึ่งแล้วก็มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุจจาระนะมันเหลวมันเหลวลงไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ต้องเอามือเคลียร์เคลียร์มันดันออกอะนะ ดันออก
ค่ะ
อันเนี้ยครั้งเนี้ยออกเยอะนะคะแล้วพอรุ่งตอนเย็นอีกวันหนึ่งอะนะอีกวันหนึ่งอะนะแล้วแต่อันเนี้ยฟอกไตแล้วแล้วก็ทำอีกวันหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่ทีเนี้ย ดูดเขาเอาใส่น้ำเข้าไปขวดแรกก็ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วขวดที่สองก็ไม่รู้สึกอะไรเลยอยู่ในนั้นนะไม่ออกเลยก็คิดว่ามันร้อนน่ะค่ะ อืม
ใช่ค่ะ คิดถูกแล้วค่ะ
จ้า
การโรคไตส่วนใหญ่จะเป็นภาวะร้อนเกิน ร้อนเกินก็จะทำให้อุจจาระมีปัญหาเราจะแก้ไขตามศาสตร์แพทย์วิถีธรรมก็ด้วยการสวนล้างลำไส้ถูกแล้วค่ะถ้าแผนปัจจุบันก็จะให้ยาระบาย
จ้า จ้า ใช
นะคะซึ่งยาระบายที่บางครั้งทำให้คนไข้ปวดมวน
่ อ่าจ้า
ไม่สบายตัวหรอกค่ะแล้วก็
จ้า
ที่น้ำเขาเข้าไปเขาไม่ยอมออกกลับมา ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
จ้า
นะ
อ๋อ
สวนไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่ เขาปรับสมดุลได้ดีๆเดี๋ยวเขาก็จะถ่ายออกมาเอง นั่นแหละค่ะเพราะ
อ๋อค่ะค่ะ
ช่วงนี้นะคะหมายถึงว่าช่วงนี้เนี่ยเน้นพืชผัก พืชผักที่มีฤทธิ์เย็นงดผลไม้ก่อนแล้ว
เอาพืชผัก จ้ะ พืชผักลิดเย็นนะคะ
ค่ะงดพวกผลไม้ก่อน
จ้ะงดผลไม้
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเรา
ค่ะงดผล
ดีท็อกไปนี่มันจะไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมปอดใช่ไหมคะถ้าเกิดเราดีท็อกเข้าไปแล้วเขาไม่ออก
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวนะคะ
คนละระบบกัน
อ่าจ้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 า
ค่ะเขาไม่สามารถ
จ้า
ไม่คนละระบบกันร่างกายเราเขาจะฉลาดเขาจะดูดซับสารที่มีประโยชน์จากน้ำที่ส่วนล้างลำไส้นั่นแหละค่ะ
จ้าอ๋อ
นะ
อ๋ออย่างนี้เท่ากับว่า
ต้องกังวล ตาม
เราก็พาไปดีท็อกอะไรอย่างนี้ได้เหมือนเดิม นะคะ
ได้ค่ะได้ดีท็อกนี่จะดีมากๆเลยค่ะ
จ้าจ้า จ้าอ๋อ
ดีมากๆเลยดีท็อกเนี่ยจะช่วยให้ไต ค่ะจะทำให้ไตฟื้นหรือไม่ฟื้นอันนี้ก็แล้วแต่นะคะคือ
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละค่ะแต่ว่าอยากให้อาทำใจนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
ฟื้นอาจจะฟื้นก็ได้ไม่ฟื้นก็ได้นะคะประมาณ2 เดือนนี้แล้วก็อันหนึ่งสำหรับอาก็คือการฟอกเลือดก็ไม่ได้เป็นการเลวร้ายนะคะอย่างน้อยๆเห็นแล้วนะว่าเป็นการช่วยชีวิตนะคะเป็นการช่วยชีวิตของพี่สาวจริงเพราะถ้าหากว่าไม่ได้ฟอกเลือดอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้
ค่ะ จ้ะ อ๋อ จ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
นี่คือขั้นตอนการช่วยเหลือของแพทย์แผนปัจจุบัน ค่ะ
จ้ะ
ทีนี้พอตอนนี้ท่านกลับบ้านท่านฟื้นแล้วเราก็ทำยา9 เม็ดเป็นเรื่องของเราแล้ว
อ๋อ จ้ะ
นะคะ
อ่าจ้ะอ่าค่ะ อ๋อ
ไม่ต้องกังวลนะ
แต่
ทำควบคู่ไปกับการฟอกเลือดได้เลยเวลาเราฟอกเลือดเนี่ยก็จะมีความร้อนเข้ามานะ
จ้ะ ใช่ใช่
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องแอร์ก็ตามแต่เครื่องมือเครื่องไม้ที่เราใช้ในการฟอกเลือดเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดอย่างนี้เราก็ให้เขาฟอกเลือดต่อไปได้ก่อนนะคะแต่ต้องงดงดผักงด
ใช่
ผลไม้ของหวาน
ใช่
อ่าจ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้ะอืม อย่างนี้มันก็ต้องพวกถ้าเกิดเราพอกนี่ก็ยังพอกได้ใช่ไหมคะนะอ่า
ได้ทุกอย่างเลยค่ะอาได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแช่มือแช่เท้าพอกทาประคบอกอาบสูดดม เม็ดเสริมทำได้หมดเลยค่ะนะคะ
อ่าจ้ะ
ทำเท่าที่สบาย
แล้ว จ้ะ แล้วที่มันเจาะไอ้ตรงคอตรงเนี้ยแล้วเราต้องถ้าเกิดเราไม่สมควรไปพอกใกล้ๆใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะประการ ที่ตรงบริเวณที่เจาะคอที่เจาะบริเวณคอค่ะที่ระวังอย่างเดียวก็คืออย่าให้โดนน้ำแล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะก็คือแป้งค่ะ
จ้ะ อ๋อแป้ง
ถ้าเป็นไปได้ช่วย เลยก็ได้เพราะว่าแป้งเนี่ยจะมีฝุ่นเล็กๆฝอยๆซึ่งแม้แต่จะปิดผ้าก๊อซเอาไว้แล้วนะคะเขาก็จะสามารถเข้าไปถึงแผลค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะอ๋อ
ประมาณ ที่คอหรือที่หน้าอกคะอา
ที่ตรงคอนี่แหละค่ะ
เขาเจาะที่คอหรือที่
ที่ตรงคอนี่แหละค่ะให้ปลาร้าฮะ
ตรงคอใช่ไหม แนะนำให้อาหาผ้าโพกศีรษะ เอามา
จ้ะ
สวมไว้ที่คอค่ะเพื่อไม่ให้สายเคลื่อน
อืม อ๋อ
พอจะนึกออกไหม
ผ้านั่นเหรอผ้าแบบผ้าขนหนูอย่างเงี้ยเหรอเอามาพันพันคอเหรอ
แบบผ้าขนหนูก็ได้หรือผ้าที่เขาเก็บผมอะค่ะผืนใหญ่ๆอะค่ะ
อ่ะจ้ะ
ผ้าที่เขาใช้ แล้วก็มันจะเป็นกลมๆแล้วก็มันจะยืดได้ในระดับหนึ่งเอามาสวมไว้แต่สวมไว้ที่คอเพื่อไม่ให้สายที่เขาเจาะเอาเคลื่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเคลื่อน
อ๋อจ้ะ อืม
ถ้าเคลื่อนเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดได้ง่ายง่ายกว่าสายที่หน้าอกอะค่ะ
อ๋อ อ่าจ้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 า อ๋อต้องไปหาผ้านะนะคะเออขอบคุณมากเลยล่ะค่ะ
ช่วงนี้
ที่แนะนำนะคะ
ค่ะช่วงนี้ ค่ะระวังน้ำนะคะน้ำเวลาเราล้างหน้าแปรงฟันนี่ให้ระวังนิดนึง สระผมนี่ต้องไปอาจจะต้องไปที่ร้านเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะโดนนะแล้วก็กับแป้งฝุ่นนี่แหละค่ะ
จ้า อ่าแป้งฝุ่นค่ะค่ะค่ะ
แป้งบางฝุ่น
อ่า
ไปค่ะระวังแป้ง
จ้าเออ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 
มีอะไรจะเพิ่มสามเพิ่มเติมนะ
จ้า ก็อ๋ออย่างนี้ก็ล้างไตไปก่อนดีกว่าก็ตอนแรกก็จะถามพี่ว่าถ้าเกิดเราจะหยุดล้างเลยเนี่ยได้ไหมก็ยังสงสัยก็เห็นว่าทำไมพี่มันทีไม่ออกไงเราก็มันเป็นยังไงมันทีไม่ออก
มีอะไรเพิ่ม
อืมก็กลัวว่าพี่เขาจะเป็นจะเสียชีวิตว่างั้นแล้วล่ะค่ะ
คือจาก ใช่ค่ะคือจากที่ฟังเล่าอาการแนะนำว่าการฟอกเลือดคือการช่วยภาวะในช่วยชีวิตในภาวะวิกฤตค่ะจากการที่ต้องใส่ท่อจากที่บอกว่าน้ำท่วมปอดอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการช่วยชีวิตค่ะ
จ้าอื ม จ้า อ๋อ
ช่วยชีวิตเพราะว่าถ้าหากว่าเราได้ฟอกเลือดโอกาสท่านเสียชีวิตได้
จ้า
และท่านจะฟื้นประมาณไม่เกินสัปดาห์หรือว่าประมาณไม่เกิน2 สัปดาห์ค่ะท่านก็จะสามารถที่จะรู้สึกว่าสบายตัวมากเลยตอนนี้นะคะเป็น
อืม อ๋อเหรอ
กองที่เราจะใช้ยา9 เม็ดในการปรับสมดุลค่ะ
อืมจ้ะจ้ะโอ้ยขอบพระคุณมากนะคะ จ้า ขอเบอร์โทรพี่กุ้งด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อแบบคงสงสัยยังไงจะได้โทรถามจ้าจ้า
081
081
081
608
608
608
1661
1661
1661โอเคนะ
ค่ะ
081 608 1661นะจ๊ะพี่กุ้ง
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ
จ้า
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไตก็ยินดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
โรคอื่นก็ได้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ <laughs>
พี่ดาเป็นยังไงบ้างครับพอได้รับความรู้เบื้องต้นไปได้นะครับ
โอ้ ก็โล่งใจขึ้นสบายใจขึ้นแล้วค่ะเออก็รู้ว่าอันนี้มันเป็นมันจะต้องฟอกไตล้างไตมันเพื่อช่วยชีวิตเราก็เพิ่งจะรู้นี่แหละค่ะ
ครับ ครับ ครับผมในเบื้องต้นก็นำไปปฏิบัติแล้วก็ถ้ามีปัญหาแล้วก็โทรไปสอบถามนะครับ
อ่า จ้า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 
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับสู้ๆนะครับ
ค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ครับ ครับผมเชิญ
แล้วก็ขอขอบคุณจิตอาสาที่ส่วนเก้าทุกคนนะ
ครับ
ติดตามข่าวอะไรต่ออะไรให้คำแนะนำที่ดีมากเลยล่ะค่ะ
ครับครับผมยินดีครับจิตอาสาทุกท่านยิน
จ้า จ้า
ดีรับใช้นะครับ
จ้าขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> จ้า